ครับสวัสดีครับมื้อนี้ทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะได้มาหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวตอนเช้าๆค่ำๆแลงๆนะครับเนาะก็มาติดตามเรื่องราวของปู่ขาวโอปู่ชีปะขาวปู่ตาเฮาต่อนะครับเนาะว่าเพิ่นสิมีแนวทางอันใดให้ลูกให้หลานก็ติดตามนะครับเนาะติดตามครับ
เออ ในวันปู่ตากินข้าวอิ่มหรือยัง อืม ลูกหลานหาผ้าขาวผ้าป่ามา เออก็ได้รับแต่เลิกแล้ว บ้านนี้ทีนี้มอนได้บ้านนี้กินข้าวอิ่มเหมือนพอมาจ้ะ อืม ที่ในวันเมืองในวันที่เช่าหก เออกินข้าวปลาอาหารอิ่มเลย ไม่ว่ามีพอใจว่าทางว่า ไม่ว่ามาเบาอีกสักรอบเลยค่ะว่าทางไปตัวตา ไปตัวตาพระสังกัจจายแล้วเป็นยังไงอืม ช้างเฉยก็เลยว่า เก้าสิบเจ็ดพอว่า พ่อกว่า ฐานพระสังกัจจายเก้าสิบเจ็ด พอได้เลยพอว่า บ้านในภาวะเฮ็ดออกอีกจักน้อยก็ได้ทึกจักคืบจักหนัง ถ้าเป็นเก้าสิบแปดคือได้ปะ อันนี้พอได้ไปถามทางถือ ได้ยินน้ำกันว่าว่าทางถือว่าทางใด ได้ยินหมอ ได้ยินน้ำกันหมอ
จ้า
ได้ยินว่าจังไร
เก้าสิบแปดก็ได้ปู่
เก้าสิบแปดก็ได้ว่าทางตามใจที่พอทาง
จ้า
ขั้นจังทันหวานสิไปวังวัง งั้นน้อยบ่มีคนเป่าเลยพอเอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าที่พ่อก็เลยว่า เก้าสิบเจ็ดมันว่าไรก็เอาเก้าสิบแปดให้มันแล้วมันคือว่า แม่บอก เอาให้จังไรก็ได้ ขั้นเก้าสิบเจ็ดก็ได้เป็นบางผู้บางคนพอเอ้ยจังมันหาคืนยากว่า ออกมาแล้วออกมาแล้วกูชื่อว่าจังว่าไหนออกมาแล้วแต่ว่าได้คือรังคน คนคนชักอยู่เด็กว่าท่านออกกูถือแล้วกูถือแล้วว่า ว่าท่านหอดวัดที่หนึ่งอยู่ ห้องตายไหว้ไหว้ว่าท่าน ยังไม่สรุปเลย แค่ไปวัดฐานเฉยๆ อืมไปวัดฐานพระชังกระจายเก้าทิศเก็ตว่าไรเอาเก้าทิศแปดพอว่าเก้าทิศแต่มันยืนออกมามันก็ติดกว้างก็กันงั้นว่าอีร่างกองกอย
จ้า
อืมการที่ได้ไม่หวังทักการะบูชาองค์ปู่ชังกระจายพ่อกับเราไปถามทางเคยทางเคยกับว่าวานถังได้หรอเคยกับเก้าแปดกับเก้าแปดพ่อว่า
อืม
พ่อกับเราจัดฉันว่าจัดไปเลยว่าทำอืมเอาเพิ่มกับเพิ่มฉันตัวพ่อว่าในเมื่อมามันเพิ่มได้กับเพิ่มฉันตัวแม่วะ
จ้า
ก็แค่นั้นไม่มีอะไรเสียหายมันก็ได้แค่นั้นไปตรวจตาผ่านแบบพระช้างกระจายผ่านไหมถามว่าพญานาคเกศเขียนผ่านหรือยังยังพญานาคเกศเขียนยังไม่ผ่านเอาอีกแล้วว่าหันคือผ่านเอาพอเขาจะไปตรวจบนมือหนึ่งพญานาคเกศเขียนมาผ่านองค์หนึ่งแล้วถูกต้องยังไม่ผ่านหนึ่งองค์ยังไม่ผ่านเป็นยังคือว่าผ่านว่าจริงองค์หนึ่งเป็นยังคือหยุดองค์หนึ่งเป็นยังคือร้อยน่าเพราะองค์หนึ่งยังไม่ผ่านแต่องค์หนึ่งผ่านไหมพระยานาคเกศเขียนหนึ่งองค์ผ่านแล้วพระยานาคเกศเขียนสององค์ยังไงก็ไม่ผ่านอืมอ่ะคือว่าเฮ็ดแล้วแต่มันบ่ผ่านมันผ่านองค์เดียวไหมอืมพอไปตรวจตาเบิ่งแล้วว่าบ่ผ่านองค์หนึ่งแต่ว่าชิ้นเดียวมันถือผ่านบ่ได้พอให้เลยชิ้นเดียวไปสักวันแล้วลูกเอ้ามันจังถือผ่านขององค์แต่ว่าอย่ามึงยังยังยังแต่ว่าทำรับองค์นึงผ่านพ้นไปด้วยดีองค์สองจุดช่างนักไว้ก่อนองค์สองว่าผ่านอีกแล้วโอ้ยปวดหัวเลยเนาะว่ามันเช็ดแต่เพชรทัวอ้าวว่าแดงอยู่นั่นรักขั้นพ่อว่าไปตรวจมันก็เป็นจังทางน่ะเหตุการณ์เหตุงานเหตุว่าผ่านมันเป็นจังไรกับว่าคือการกับพระช้างกระจายนั่นน่ะตั้งไว้เราได้ว่าเก็บที่เก้ากับว่าแมนเก้าทิศเก็บกับว่าแมน
อืม
มันแมนเก้าทิศเก็บแต่ว่าพออยากยืมออกมาจากนอนน่ะไหมลูกหลานมันหลายผู้หลายคนขั้นว่ายืมออกมาก็สิได้แต่ผู้ใดผู้ว่าใดกับว่าใดแม่ลูกอืมยืมออกมาจากนอนใช่ไหมลูกเราอืม หลายบ่พอบ่บ่หลายหน่อยเดียว เพิ่มแค่ตัวเดียวพอ ไม่หนักหนาหรอกลูกไม่หนักหนา แค่นั้นหรอก ก็บอกมาแต่ที่แรกๆนั่นหรอก จุดเท้าแปดเอาไว้ใช้พอจุดเท้าแปด จุดเท้าแปดพอถือได้อีกบ่เร่งอีกไหม จุดเท้าแปดเร่งจนถึงวันที่หนึ่ง จำไว้แล้วลูกเนาะ จุดเท้าแปดเริ่มเร่งตั้งแต่ตองหวัด พังพังพังถามนะ ดูทางมัน ดูทางมัน ว่าเธอร้องว่าอีนักก็คอยไปยืนอย่างนี้คน เร่งบาทเดียวดูทางมัน จุดทางไปดูทางมัน มาไม่ไผ่หนีเราจักคน เจอจุดทางไปดูทางมัน แม่แต่ว่าหาแห้ง กะว่ารอด แม่ว่า
ครับ
ถ้าเจอจุดทางไปดูทางมัน เก่งไปไหนก็เก่งหมด แม่ว่า องค์เล็กมาร้องเบิ้งขั้นว่าไหนขั้นว่าพอยิ่งว่าเขา ถวายน้อยกะร้องเบิ้งฉันว่าใช้เสือก้อนมากะยิ่งถือเลยใช้กระมับโต๊ะโต๊ะโต๊ะโอ้
ว้าย โอ้ <chuckles>
ย กะยังว่าปูตามันเปิด ไม่ใช่ธรรมดานะ จะบอกให้ ใครอยากลองดีก็มาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ พายิ่งเปิด เร่งว่าอย่างนะอืม แห้งไก่แห้งมัน ถ้าเบิ้งว่าเสียพอ ถ้าเบิ้งเอา ว่าผู้ใดขี่เตอ ว่าผู้ใดขี่หนักก็มึงเตอจุดเท้าไปผู้ใดขี่หนักก็มึง เสียเตือนว่าพ่อหนักก็มึง มาคักมากไง บักเสียเตือนน่ะตัวดีตัวดี อืม ตัวดี ว่ามันธรรมดาตัวยังดีพอตัวเลขสิว่าใช่
<chuckles>
สงสัยเหมือนกันว่าท่านว่า
อืม
สงสัยเสียเตือนตัวดีนะพ่อนะอืม เออเขาได้ตัวดีก็ไปเอาน้ำเขามาว่าว่าไปนะ เพราะว่า เสียจวน บักเสียจวนก็เร่งปืนไม่เหมือนกันนะอืม เร่งว่าดำคือกันได้คือเขาแบกคือกันก็พอได้นะ
อื
ว่ามันเข้ามาได้ว่าได้ยืมกันได้
ม
ของว่าไม่ยืมกันว่าได้ดิ ของพ่อกันไม่ของเสียจวนกันไม่จุดท้ายไป
อยู่ที่ไหนตัว
เออเร่งบาทเดียวเพื่อนน่ะเร่งบาทเดียวนี่ แพงขักก็พอ เขาไม่รู้เนาะเขาหวีผงจุก เขาว่าคือพอนะ มันกับมันรู้นะแต่เขาไม่รู้นะวะ แต่ว่าพอกัน ไม่ใช่ธรรมดานะ จะบอกให้ ไม่ใช่เล่นเล่นนะของจริงนะ ของจริงไปถึงไม่ตายเอาวางว่า เองนั่งกองก่อน
เอฟซีจ้ะปู่
เอฟทีฝากร่วมถวายอืมพ่อเบิ้งหายใจถึงไม่โฉกไม่ราวไม่โฉกไม่หวานบอกอีพอเอา เอาพ่อถือไหวพ่อหายแล้วลูกเด้อ ขอบนบารมีปูที่ผาขาวพองปูตาปูพุ่งปูบุญปูเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าท้อง ลูกหลาน ได้ฝากปัจจุปัจจัยมารวมทางถวายทางวัดทางว่าแบ่งนั่งแบ่งกิ่งแบ่งท่านแล้วลูกเด้อให้เจริญก้าวหน้าให้ไม่โฉกไม่ราบไม่โฉกไม่หวาน ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วลูกเด้อ แต่ว่าปราศจากปืนจุดเท้าแปด เร่ง เร่งว่าอย่างนั้นลูกเด้ออ่ะโชคโชคหวานหวานลูก ข้างในว่าคือนาปานถิวนะพอเรื่องจุดเท้าแปด เอามันใจคืนกว่า
ของยิ้มแล้วรวยจ้ะปู่
ได้แล้วรวยร้อง
เอฟซียิ้มแล้วรวย
กับเจ๊
ดู
ครับ
แตงโมค่ะ
เยี่ยมแล้วด้วยกับแตงเมาเออ
ครับ
ผ่านพ่อผ่านมาทางนี้นะ
ครับ
เออเขียนชื่อถึงมือดิกมืองอว่าทางว่าเป็นยังหลักดิกงอเขาว่าเป็นยังเดี๋ยวจะมีรางวัลให้
สาธุสาธุ
เออหายไม่ชมไม่รักไม่ชมไม่หวานทุกผู้ทุกคนแล้วหรือเรา
สาธุ
เร่งแล้วละเร่งปืนแล้วละแม่แล้วละให้จังไรกระถือให้จังไรกระถือเร่งมันคักว่า ไม่มีผิดพลาด
สาธุ
อ่ะ ได้ทุกผู้ทุกคนเลย
ครับ
มาได้ว่าของผู้ใดถวายน้อย
สายน้อยรอลมจ้ะปู่
รายงานตัวมาด่วน พอจะเสียงหลังไรตุ๊ก
โอ้
หัวใจอ้อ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 อย่ามันเหี่ยเนาะอย่ามันหกเนาะ
<laughs>
เกือบมันหกนะพอเกือบมันหกเนาะ เกือบมันมันเก่าเนาะ เกือบมันหก การถวายหน่อยร้อยรุ่งก็เป็นไปทั่วทีเนาะ เอียงซ้ายเราก็เอียงขวาคู่กันกับคนงึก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 
ครับสวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะตอนค่ำๆแลงๆก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวเฮาแล้วครับปู่ตาชีชีขาวเฮาก็ได้ให้แนวทางนะครับเนาะครับก็ มีหลายอย่างหลาย เอ่อ ทางเนาะครับที่ปู่ตาเพิ่นเว้าถึงกับติดตามคลิปเด้อครับเด้อว่าปู่เพิ่นสิอ่าแนวแนวไว้ทางใดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับก็อย่าลืมนะครับเด้อสิบเจ็ด สิบเจ็ด กับสามแปดกับหนึ่งสี่ครับอันนี้คือก็คือปู่ตาเพิ่นเว้าฮอดดูเว้าถึงดูนะครับเนาะครับพิจารณาครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ขอสวัสดีครับ